เก็บสตรอเบอรี่กันอีกแล้วนะจ๊ะ เก็บสตรอเบอรี่ที่สวนพอเพียง ลูกสวยๆ ดกคักซะพี่น้องปีนี้ แต่ละลูกสวยมาก ช่วงนี้ออกเยอะมากนะจ๊ะ เตรียมสองกระจาดเลย ลูกนี้สวยไหม ลูกใหญ่นี่สวยมากเลย ดูสิ สดๆจากสวนนะจ๊ะ เก็บสตรอเบอรี่ที่สวนพอเพียงจ้า ต้นนี้ได้เยอะมาก โอ้ย อันนี้ยังอ่อนจักหน่อย เก็บไปกินเลย จับประท่าน อันนี้สวยนะ ต้นเล็กแต่มีลูกเยอะอยู่นะ สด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 จากสวนพอเพียง ออกหลายพี่น้อง ถ้าเราปลูกไว้แต่เนิ่นๆนะพี่น้อง ลูกมันจะได้เก็บเลยช่วงนี้ ถ้าลูกลูกเล็กพวกเนี้ย ถ้าเนี่ยไอ้พวกเล็กเนี่ย ถ้าทานตอนแดดๆนี่โอ้ยหวานฉ่ำเลยล่ะ พันธุ์นี้แห้งหวานอยู่จ้ะ สตรอเบอรี่พันธุ์นี้หวาน แต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีติดเปรี้ยวนิดนึงอยู่จ้ะ เพราะว่าแดดมันยังบ่ฮ้อนปานใดไหมเบิ่งเด้อ ดกมาก อันนี้ต้นไม่ใหญ่แต่ว่าลูกดกดกเลยพี่น้องเห็นปะ ดูสิ อันนี้ยอดเขา แขนงมันแตกออกมาไหมจ๊ะ เนี่ย อันนี้ดกเยอะเยอะเลย ลูกไม่ค่อยโต ต้นนี้ลูกเยอะเลย แต่ลูกไม่ค่อยโต ดกมาก ดูสิ ลูกมันเด้อพี่น้อง ก็สะอ่อนบ่ อันนี้ก็ลูกกลางๆนะจ๊ะ กำลังแซ่บซ้ำเนี่ย ต้นนี้เป็นไง อุ้ย ต้นนี้แห้งดกพี่น้องเด้อ เมื่อวานนี่บ่ได้เก็บจ้ะ เพราะว่าเบิ่งแล้วมันยังบ่แดงคัก ก็เลยบ่เก็บ ก็เลยมาเก็บมื้อนี้ มื้อนี้ดกหลายเลยเห็นบ่ อร่อยจ้ะ ประมาณนี้ วันนี้เตรียมมาสองกระจาดนะจ๊ะ ลูกนี้ใหญ่มาก เก็บสตรอเบอรี่ที่สวนพอเพียง ดกมาก เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องไปอยู่ใส่ปลูกกินบ่อึดกิน ลูกอย่างนี้ฉ่ำมากอะจะอร่อยนะเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย หวานนะอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย อืม หวานค่ะ เนี่ยหวานนะเนี่ย ต้นนี้แหงโดกพี่น้องมึงดู <laughs> แดงเต็มหมดเลยนะจ๊ะ ดกมาก อีกหน่อยฟาร์มก็เจ้าก็เปิดให้เก็บแล้วจ้ะ ถ้ามันเริ่มแดง อันนี้เราไม่ต้องไปเก็บฟาร์มฟาร์มยากนะจ๊ะ เก็บอยู่สวนเจ้าของ สวนเจ้าของก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเก็บฟาร์มเขาเจ้าก็เก็บหัวละเลยเลย เวลาเขาเก็บหัวละ เขาเจ้าก็เก็บรายละ เจ้าเสือมาหน่อยมาหลายก็สร้างเจ้าเขาจะก็สิคิด คิดเป็นหัวละไปเลยนะจ๊ะ เขาไปเก็บ บ่รู้ว่าเท่าใดบ่เคยไปเก็บบ่เขียมาเจ้าเก็บแต่อยู่สวนเจ้าของก็กินบ่หมด เด้อแต่ลูกสวยๆนะจ๊ะ จะได้ตะกร้าหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นไหม ตะกร้าที่สองจะได้ครึ่งไหม เหลืออีกตั้งเป็นสิบกว่าต้นพอละพี่น้องเด้อ เด้อ ได้กระจาดมาเลยแล้วนะจ๊ะ กระจาดหนึ่งอันนี้กระจาดครึ่ง แค่นี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะมาเก็บสตรอเบอรี่นำกันเด้อค่ะเด้อหวานๆเริ่มหวานฉ่ำแล้วพี่น้อง แรกๆมันก็จะมีเปรี้ยวจักหน่อยไหมจ๊ะ เด้อหน่วยสีแห่งหน่วยใหญ่ เนี่ยหวานนะจ๊ะถ้าโดนแดดยิ่งหวาน แค่นี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณสุขคนเด้อค่ะเด้อ